โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังข์กับผมปาโต้ครับก็วันนี้ ผมจะมาสร้างตัวละครกันนั่นเองครับโอเค ซึ่งตัวละครในวันนี้ที่ผมจะสร้าง คือตัวอะไรดี เอา นี่ผมจะสร้างลิงหัวลอยฟ้าครับที่แบบว่ามันสามารถปล่อยเลเซอร์ได้ครับโอเค นี่ แล้วก็ตัวลิงมาก่อนเลยก็ แขนลิง มาแล้ว ก็แขนอีกข้างถือค้อนเนอเหมือนตัวบ้าร่างแรกนะครับแล้วก็ หัวลิง โอเค แล้วหลังจากนั้นผมจะทำหัวลอยฟ้า ในหัวลอยฟ้าหัวลอยฟ้า หัวลอยฟ้า นี่หัวลอยฟ้าโอเค ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้ โอเค หัวลอยฟ้าผมจะเอาแบบว่าไม่ลอยมากกัน เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ทุบไปแล้ว โอเค แล้วก็ ลิง ติด นี่ ติดเลเซอร์ไว้ที่ลูกตา กับหัวลอยฟ้ามา แล้วก็ ต่อไปเป็น อะไรดีเอาลูกตามันด้วย ลูกตาลิงตัวนี้ เป็นสีเหลือง มาแล้ว โอเค ต่อไป ผมจะติด missile ไว้ที่มือสองข้าง missile แล้วก็ ปืนไว้บน missile โอ้โห แล้วหลังจากนั้น จะมีนี้โอ้โหเลเซอร์โอ้โห โอ้โห แล้วก็ มี missile นะ missile อีกอันหนึ่งที่พ่อลุงมือปืนปล่อยออกมานะ โอเค missile อันนี้ปังเข้าไป แล้วก็ มันจะมีไฟด้วยนะคือใครเข้ามาใกล้คือโดนเผาแน่ ใครเข้ามาใกล้โดนเผาแน่ ตัวนี้นี่แหละนะที่ผมจะสร้างโอเค save ไปก่อนนะ save ว่าอะไรมี save บอกว่า นายแล้วก็ U เอ้ยแบบเดียวกันนะ save ว่าแบบนี้ U ปัง โอเค เดี๋ยวมาทดสอบคุณภาพของเจ้านายกันว่าจะเป็นยังไง เริ่มจากไอตัวด่า ARBS ก่อนนะ ARB ไอตัวด่า ARBS แค่โดนนิดเดียวตายซะแล้วเอ้า โอเค มาทดสอบคุณภาพกับปาโต้8กันดูซิจะเป็นยังไง มาแล้วปาโต้8ปาโต้8โอ้โหปาโต้8ก็ยังชนะทุกตัวอุ้ยแต่ปาโต้8เกือบตายนะเลือดเหลือครึ่งอะ ถ้าเป็นปาโต้7ล่ะจะรอดไหม ผมว่าปาโต้7ไม่น่ารอดเจอเลเซอร์ขนาดนั้นน่ะนั่นไง ปาโต้7มันจะตายเพราะเลเซอร์นี่แหละนะไม่ได้ตายเพราะสายฟ้า ผมว่าสู้55ไม่ได้เพราะว่ามันมีปืนนี้ที่โหดมาก นั่นไงผมว่าแล้วสู้ไม่ได้ โอเคถ้าอย่างนั้นมันต้องเจอกับ <laughs> สุดยอดแก๊งไดโนเสาร์นะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้ไทรเซราทอปส์มา3ตัวเลยนะ3ร่างโอ้ยยิงตายยิงตายโอ้โหจะล้มไม่ตัว อยู่ได้หรือเปล่าเอ้ยโอ้โหตาย ไม่รอด โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับแค่มาสร้างตัวละครเล่นๆเฉยๆครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวิทยาสิทธิสังแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนโอเคสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม